ตอนนี้นะครับเหล่าบรรดาพี่น้องแฟนมวยแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมา
รับบริจาคได้เลย
ร่วมบริจาคให้กับทาง คุณแม่ของปานเพชรนะครับ ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ นี่ก็เป็นเงินบริจาคนะครับ ที่พี่น้องแฟนมวยนี่ ช่วยกันสมทบทุนช่วยกันบริจาคค่ารักษาพยาบาลให้กับพี่น้อง ปานเพชรนะครับ นี่นะร่วมกันใส่กล่องบริจาคเงินให้กับคุณแม่ของปานเพชรหรือว่าเจ้าปานเพชรนะครับนี่นะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับของพี่น้องของวงการมวยครับที่ไม่ทอดทิ้งนักมวยนะครับ เซียนมวยบนล็อกนะฮะร่วมกันบริจาคให้กับปานเพชรนะฮะ ที่ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ในการแข่งขันมวยไทย ไฟเตอร์เอ็ก ที่สนามมวยกองทัพอากาศแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ หัวกระแทกพื้นนะศีรษะกระแทกพื้นแล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะโรงพยาบาลนะครับ
เป็นนักชกของ ไทยน้อยเกิดแล้วก็ ขวัญชัย กรรมการ
แล้วก็เสื้อสีดำนะครับก็เป็นแฟนของปานเพชรนะครับ
ติดตามรับชมความมันได้เลยครับ
ก็ปานเพชรนะครับคุณแม่ก็เดินทางมาจากสุโขทัยนะครับ เฮียตีก็เป็นตัวชูโรงอีกแล้ว เช่นเคยนะครับ ก็ นี่นะเฮียตีนะครับรับบริจาค
ครับผมครอบครัวมีลูกกี่คนครับเนี่ย
เออมีลูกสาวหนึ่งคนค่ะอายุขวบกว่า
โอ้ครับผมลูกสาวอายุสามขวบด้วย
ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เดินทางมาที่ที่นี่ ครับเห็นภาพอย่างนี้ของคนวงการมวยแล้วเป็นยังไงบ้างครับที่ช่วยเหลือสามี
ทุกคนเลยนะคะที่ช่วยเหลือค่ะ
ครับผมครับผมเอาละครับ เดี๋ยวพี่เสียสมัยก็มอบเงินให้เมื่อสักครู่นี้ พี่เสียสมัยครับวันนี้บรรยากาศเป็นอย่างนี้ศึกมวยไทยพันธมิตรวันนี้ก็มีการบริจาคให้กับครอบครัวของปานเพชรด้วย
ต้องขอบใจ มวยนะครับและก็ข้างในสนาม
ครับผม
มาให้สามหมื่นบาทด้วยครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็เรียนมวยมี มีผม
ครับ
หนึ่งหมื่นเฮียตีเฮียจิมมี่
จิมมี่แล้วก็พี่ไก่แจ้ แล้วแล้วก็เสียไก่หมื่นหนึ่ง
คนทุกคนช่วยกัน
ช่วยช่วยกัน ครับผม
บางกะปิ หน้ากันนี่เฮียหยางร่วมด้วยช่วยกันหมดครับ
ครับครับผม
เราต้องขอ
วงการมวยไม่มีทิ้งกันครับ
วงการมวย
ไม่ทิ้งกันแน่นอน
ช่วยเหลือกัน
ครับ
กับภรรยาครับ
ครับผมครับผมครับผม
เดี๋ยวมอบให้เขาไปเลยนะครับ
เอาเอาละครับ
เดี๋ยวเราจะไม่
นี่ครับ
เห็นเห็นให้เขาเก็บตังค์ไปเลยนะ
เอาละครับนี่ฮะเงินที่ทางเสียสมัยจะมอบให้กับ นี่คือเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทที่มอบให้ทางภรรยาของปานเพชร
เขาเลยนะครับ
ที่น่าชื่นใจนะครับผมเนี่ยเป็นภาพที่
กำลังใจนะน้องนะ
นี่ฮะนี่ฮะบรรยากาศอย่างนี้นะครับมอบเงินกัน
น้อยก็เป็น
เห็นเลยนะครับ
ทุนการศึกษาลูกด้วยนะ ให้ใช้ประโยชน์ นะ โอเค
นะครับ
รักษาลูกนะ ครับ
ครับผม